ก็ง่ายนะเพียงแค่ห้านาที
ถ้าเกิดว่าเกินห้านาที คุณจะต้องทำสควอตหนึ่งร้อยที
สวัสดีทุกคนโบเองนะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
เราอยู่กันที่สตูของพวกเราจ้า
เอ้ย วันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้พวกเราจะมา
ลองลองลองทำ
ลองทำ วันนี้พวกเราจะมาลองทำ faceshield เพื่อช่วยพี่พยาบาลกับพี่หมอเนาะให้กับโรงพยาบาลที่ขาดแคลน
อืม อืม แล้วเรารู้ว่ามีโครงการนี้จากไหนครับ
เรารู้จากเพจ Facebook เพจหนึ่งชื่อเพจ Face Shield Thailand
อ๋อ
ดูตามนี้ได้เลย
อืม แล้วหน้ากากหน้าตาเป็นยังไงครับ
หน้ากากเหรอ หน้าตาเป็นแบบนี้จ้ะ
อืม ลองลองใส่ให้ดูดิว่าใส่
จะมียางยืดนี้นะ
อืม
โอ้โห
โอ้ เหมือนอาจุมมา
ฮะ
<laughs> ปกติก็อยู่ในช่วงกักตัวไปไหนไม่ได้
ใช่ ในช่วงกักตัวไปไหนไม่ได้เลยทำให้เรามีคอนเทนต์
หากิจกรรมอะไรมาทำเนาะ
ใช่ค่ะ กิจกรรมมาทำ
เออยามช่วงกักตัว
อืม ใช่แล้ว
หากิจกรรมดีๆมาทำ
อืม
ก็เลยอยากแชร์ให้กับเพื่อนๆรู้
<laughs> ใช่ค่ะ
เออ ทีนี้มันต้องทำยังไงบ้าง มันมีอุปกรณ์อะไรบ้าง
อุปกรณ์ที่มีก็คือ หนึ่ง ฟองน้ำ สอง กาวทึบเนาะ เนี่ยมันจะเป็นเทปกาวแบบนี้ แล้วก็เทปกาวสองหน้า อย่างยืดดูขึ้นมา เขาจะให้มาม้วนใหญ่ๆ
อืม
ต่อไปก็เป็น เอ่อ แล้วแต่คนสะดวกเนาะ ก็คือจะมีคัตเตอร์กับกรรไกร แล้วแต่คนจะสะดวกใช้ แล้วก็แม็ก อืม มีลูกแม็กเผื่อไว้ค่ะ แล้วก็มีปากกา marker เพื่อที่จะ mark เวลาตัดโฟมเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นเหมือนแผ่นใสอะ เวลาปิ้งปิ้งอะ
อืม
<laughs> เออ อะไรอย่างเงี้ย
อุปกรณ์พวกนี้หาได้มาจากไหนอะครับ
อุปกรณ์นี้เราได้มาจากซื้ออุปกรณ์ในเพจเอง คือเซตหนึ่ง เจ็ดร้อยห้าสิบบาท ได้หนึ่งร้อยชิ้น เราจะมาช่วยพี่ๆเขาทำ
อืม ก็คือโครงการเขาก็คือให้เราทำ faceshield แล้วก็สั่งอุปกรณ์จากเขาก็ได้
ใช่แล้ว
หรือหรือจะบริจาคเงินก็ได้
อืม ค่ะ
อืม หรือว่าถ้าเกิดมี faceshield อยู่แล้วก็ส่งมาให้เขาได้
ใช่ ส่งไปให้เขาได้ เดี๋ยวเขาจะส่งไปให้กับโรงพยาบาลที่ขาดแคลนให้เรา
อืม ทีนี้ก็เราลองดูวิดีโอสาธิตของทางเพจเขาแล้วเนาะ
ใช่ เราดูวิดีโอกันไปแล้วเรียบร้อย
อืม มันทำง่ายไหม
ก็ง่ายนะ เพียงแค่ห้านาทีเอง
ห้าที
ใช่
แน่ใจ
แน่ใจ
ถ้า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 ไม่ถ้าใช้เวลาเกินห้าทีทำไง
เกินห้านาที เอ้า ก็ไม่ต้องนับ
<laughs> เอางี้ไหมมี challenge ไหมถ้าเกิดว่าเกินห้าทีคุณจะต้องทำ squat หนึ่งร้อยที
สควอตหนึ่งร้อยที
ใช่เพราะตอนนี้น้ำหนักคุณเลย บี เอ็ม ไอ มาเยอะแล้ว อืมค่ามาตรฐานเขาอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะคุณเลยมาอยู่ในเกณฑ์ไหนนะ
เกลียด
ลอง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 ทำให้ดูหน่อย
ได้ค่ะ ก่อนอื่นเลยเราก็คือเอาฟองน้ำมาตัดเนาะ ขนาด ยี่สิบห้า คูณหนึ่งนิ้ว
อืม
ความยาว ยี่สิบห้า เซน คูณหนึ่งนิ้วประมาณ แต่อันเนี้ยที่โฟมเขาให้อ่ะ เขาจะให้มาสาม สามสิบเซน เราต้องมาตัดก่อน
อืม อืม
อืม
ลองตัดสีชมพูให้ดูหน่อยอะครับเอ้ยสีฟ้าก็ได้ยังเหลืออยู่
สีฟ้าเหลืออยู่ สีฟ้าก่อน มา อืม อันนี้ก็คือจะเหลือเศษไว้เนาะ นี่ก็จะประมาณนี้
อืม
เสร็จปุ๊บ เราก็เอาแผ่นใส มาวางนี้ แล้วเราก็จะเอาเทปกาวสองหน้ามาแปะกับโฟม
ใช้หน้าเดียวได้ไหมเทปกาว
ถ้าหน้าเดียวมันจะไม่ติดนะดิ
โทษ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 ต่อเลยครับต่อเลย
อะไรวะ <laughs> อะไรครับเนี่ย
อียังวะ
เออ แล้วเราก็ลอกกาวสองหน้านะ ชุ่งออกมา เสร็จปุ๊บ เราก็เอาโฟมแปะ
อืม
เรียบร้อยแล้วจะได้หน้าตาแบบนี้
อืม
มา ขั้นตอนต่อไปก็คือ เราเอา ยางยืด วัดมา ความยาวเราจะใช้ประมาณ เลยแผ่นใสมาข้างละหนึ่งนิ้ว
นิ้วไหนอะครับนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลาง
นิ้วไหนก็ได้แล้วแต่ที่สะดวก
<laughs> ต้องวัดจากไม้บรรทัดดิ
อ๋อเหรอ <laughs> ก็คือเราวัดโดยกะเอาแล้วกัน ข้างมันต้องเกินแผ่นใสมาข้างละ หนึ่งนิ้วเนาะนี้ต่อมาเราก็จะยึดโดยใช้แม็กค่ะ
ใช้มิลได้ไหม
มินคืออะไรหรอ
อ่าแม็กและมิล โทษโทษต่อเลยต่อเลยต่อเลย
ต่อไปเราก็แม็กค่ะ
อืม
อุ้ย แม็กไม่ออก แม็กไม่ออก
อืม เด็กสวยละลั่นเลยลั่นโชว์แล้ว
ลั่นเลย อืม แม็กจ้าแม็ก
อืมผมบอกแล้วให้คุณใช้มิลไม่เชื่อ
แม็กจ้าแม็ก เดี๋ยว เอามันไม่เด้ง แล้วอีกด้านหนึ่ง เราก็แม็กเช่นเดียวกัน
อืมได้ละสองอันเหรอ
ใช่ บนล่างบนล่าง อืม เสร็จปุ๊บเราจะได้มาหน้าตาแบบนี้มียางยืดแล้ว การอีแผ่นใสเนี่ย มันเวลาเราเอาไปสวมใส่อ่ะ มันจะทิ่มหน้าคนใช้เนาะ
ทิมหน้าหมอ
<laughs> ทิ่มหน้าทิ่มหน้าคนใช้ ก็คือเราก็จะเอา <laughs> เราก็จะเอาเทป
หมอจะทิมหน้าใคร
เทปทึบเนาะ เทปสีทึบมาติด ตัดมาระยะหนึ่งค่ะ แปะ ทึบถ้าเกินทุกคนก็แปะเอาเพื่อความสวยงาม อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกัน ทีนี้ แล้วก็ อ่ะ เรียบร้อย ต่อไป เราก็จะตัดไอ้มุมมุม นี่นะ เพื่อที่จะเวลาใช้จะไปทิ่มคนอื่นเขา
อืม
อืม
ตัดให้มันไม่แหลมอ่ะใช่ไหม
ใช่ใช่ให้มันไม่แหลม เดี๋ยวใจะเย็น อืม
อันนี้วงกลมกี่องศาครับ
เอออยากได้สักสามร้อยหกสิบองศา
สามร้อยหกสิบก็เป็นวงกลมต้องตัดออกหมดหรือเปล่า
ใช่
เออ พอแล้วพอแล้วพอพอ กาวถูกไหม
ใช่กะเอา
ใช้ความรู้สึกใช่ไหม
ใช้ความรู้สึกล้วนๆให้ให้แค่เรารู้สึกว่ามันมนก็พอ
อืม
ห้านาทีนะทุกคน เสร็จแล้ว เย้ ได้หนึ่งชิ้น
เย้
อุ้ย
บ้าบอไม่ถึงห้านาทีจริงๆด้วย
เออ
บ้าไปแล้วสี่นาทีกว่าถึงบอกว่า
นี่ ถึงปะวะ ไม่รู้ <laughs> นี่ จากทำอันแรกก็ได้สองอันแล้ว เย้
สรุปแล้วเป็นไงครับทำง่ายไหม
ง่ายมากทุกคน ทุกคนมาช่วยกันเถอะ
อืม แล้วก็ติดต่อสั่งของอะไรก็ง่ายไปหมด
ใช่ ง่ายไปหมดเลย เขาก็จะส่งมาให้ตามที่อยู่ที่เราแจ้งกับเขาเนาะ
แค่เราทักเข้าไปเขาก็ตอบกลับมาเร็วมาก
ใช่ กลับมาเร็วมาก
ของก็มาส่งเร็ว
ของมาส่งเร็วเหมือนกัน
อืม
อืม
แล้วก็อุปกรณ์ก็เกือบครบเนาะ
ใช่ อุปกรณ์ อุปกรณ์เกือบครบคือในกล่องที่ตอนนั้นที่พัสดุเขาเอามาให้เนี่ย
ไอ
ก็จะมีโฟมเนาะ
อืมมีอะไรที่ซื้อเองอ่ะ
กาว ที่ซื้อเอง ที่ซื้อเองก็จะมี แค่กรรไกรใหญ่ขึ้น แล้วก็คัตเตอร์
อืม
แม็ก ไม้บรรทัด แล้วก็ลูกแม็กค่ะ
อืม
เพราะว่าไม่มีอุปกรณ์
อื ม
อืม แต่ว่าถ้าใครมีอยู่แล้วอ่ะก็คือเอาจากที่บ้านมาใช้ได้เลยนะไม่ต้องซื้อเปลืองตังค์
อืม หลังจากทำเสร็จครบร้อยชิ้นนี่เรายังไงต่อนะ
พอเราทำครบแล้วใช่ไหมแล้วก็อ่าเหมือนทักแชทไปหาพี่เขาว่าเราทำเสร็จแล้วอะไรอย่างนี้แล้วพี่เขาอะก็จะแจ้งกับแจ้งกับทางเราว่าโรงพยาบาลไหนที่ตอนนี้กำลังขาดแคลนจริงเพราะว่ามันจะมีอ่าจิตอาสาหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยเอ่อถามพี่เขาไปว่าโรงพยาบาลนี้มีหรือยังถ้าเกิดสมมติมีคนถามก่อนเราก็คือเขาก็จะแจ้งโรงพยาบาลที่ขาดแคลนไปก่อนให้เราเนี่ยถ้าเกิดแล้วเราแจ้งถัดถัดถัดไปถัด
อืม
อธิบายรู้เรื่องไหมเนี่ย
รู้เรื่องก็แปลกอะเอาง่ายๆคือเราเราเสร็จแล้วเราก็บอกเขาเดี๋ยวเขาส่งรายชื่อโรงพยาบาลมาให้
เอออะไรแบบนี้อธิบาย
เออ แล้วก็ส่งไปตามที่อยู่ที่เขาให้มา
เอออธิบายยุ่งยากทำไมวะ
เออ จบแล้วนะ
จบแล้ว
โอ้โหอย่างง่าย
อย่างง่ายง่ายสุด
บ้าบอบ้าไปแล้ว
<laughs>
อืมทีนี้ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะถ้าใครมีเวลาว่าง
อืม ใช่ ใช่ถ้าใครมีเวลาว่างนะอยากให้ช่วยพี่หมอพี่พยาบาลการทำ faceshield ให้ให้เนาะ
อืมใครมีกำลังมันก็เป็นกิจกรรมครอบครัวได้ใช่ไหม
อืม ใช่ใช่เป็นกิจกรรมครอบครัวได้ถ้าดูจากในเพจแล้วอะทุกคนก็จะเห็นว่าอ่าพวกเด็กๆเล็กแดงอะไรอย่างเงี้ยแม่เขาก็จะเหมือนแบบซื้อมาให้ลูกทำเนาะ
อืม อืม อืม
อืมเวลาอยู่บ้านเฉยๆก็ให้ลูกทำแบบบางคนบางคนทำขายด้วยก็มี
อืม อืม อืม
อืมเออ
ก็คือสั่งจากเขาแล้วไปขายอีกทีเหรอ
ได้เหรอวะไม่ใช่ไหม
ไม่ใช่สิ หยอกหยอกหยอก
<laughs> หยอกหยอกหยอก
แล้วก็ทำกับเพื่อนๆก็ได้
อืม
อืมทำกับเพื่อนกับฝูงก็ได้อืม่
ใช่ ใช ใช่นัดนัดเพื่อนกันมาทำเลย
อืม ใช่สรุปแล้วก็
อืม
ก็เป็นกิจกรรมที่ดีก็อยากถ้าใครมีเวลาว่างก็มาช่วยกันทำเนาะ
ใช่ใครมีเวลาว่างก็ช่วยกันทำอืมช่วยพี่หมอพยาบาลเนาะ
อืม อืม
ถ้าใครชอบคลิปของพวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ